ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถมารับเรานะครับ
แบมบอกก่อน
อุ้ยรอนานมากของฉันน่ะ
บอกก่อนแล้วแบมจะออกเที่ยวไหนรถไฟ
เธอวางแผนดีอ่ะ ฉันต้องมานั่งแถวเนี้ยเรียราดแถวเนี้ยเป็นชั่วโมง เรียกและเรียกอีกไม่มีมาต้องไปจ้างรถขึ้นไปเองต่างหาก
แล้วก็เขียนบอกเขาว่า ห้ากระเป๋าใหญ่สองกระเป๋า
เนี่ย
โอ้ยหมู่บ้านมันน่ารักกันน่าดู
cabin บอกกับอีกหนึ่งรถเข็น
เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเลยเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
แล้วรถก็ไม่มารับนะ ต้องจ้างขึ้นไปต่างหากนะ
คือเห็นเลยมีแท็กซี่เต็มเลย
เป็นเหมือนรถตู้อ่ะโอ้โหนี่วิ่งลูก
ผมว่าทรหด หรือเปล่า
สวยแล้วก็
มันก็เหนื่อย
ใช้รถไฟฟ้าอะไรเนี่ย
สวยแล้วก็เหนื่อย
เนี่ยฮะ
แต่กินฟองดูไม่ไหวแล้วเนี่ยอยากกินฟองดูแบบจะแย่แล้วตอนนี้
อยากกินฟองดู
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเซอร์แมทนะครับ
สเมท
โทรมา
บรรยากาศมันนี่เขาเรียกอะไร
เขาก็ มีรถมารับนะคะ
เป็นเมืองแบบเมือง
ก็มาลุ้นดูกันนะครับโรงแรมนี้ตั้งใจเลือกมากเลยนะครับว่า
อันนี้คืออะไรเนี่ยคุณนะ
อันนี้คือโรงแรมที่ลงทุนมากนะครับ
ไฮโซเนี่ยอันนี้ไฮโซโรงแรม
ตั้งใจสุด
เดี๋ยวฉันจะชี้โรงแรมที่เฮียแก๊สเขาเช่าฉันพักนะ
ๆหลายกระตังมากนะฮะอันนี้ รูปแบบ
แต่ของฉันต้องลากกระเป๋าขึ้นเนินนะ
แล้วเฮียแก๊สบอกว่ามีน้ำหมดนะเหมือนใช้ไม่อยู่น้ำหมดเหมือนน้ำก็มีแค่แทงเดียวอะถ้าใช้
เนี่ย มันใช่อันเดียวกับที่เฮียแก๊สเช่าอ่ะ
เฮียแก๊สบอกว่าเขาไป Airbnb แล้วเจอแบบนั้นแล้วเลยบอกว่าถ้างั้นฉัน
Airbnb ไม่เอานอนโรงแรมดีกว่า
เอาโรงแรม
ดูโรงแรมดีกว่า
คือทริปนี้คือทริปโรงแรมล้วนเพราะว่ากลัวน้ำหมด
นอนโรง Airbnb มันแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ professional
ไม่ได้ใช้อะไรไงคือนอนอย่าง
โอ้ยฉันซาวน่าฉันอาบจากุซี่
เธอเป็นคนกลัวทำน้ำหมด
ใช่ แต่ฉันไปทางโน้นขึ้นเขาไปอีก
เชนอนนี้ได้ปะ
ได้
ขอพับ ขอพับด้วย
ข้างๆก็เป็นลำธารนะครับ
นะเนี่ย คนขอครับ มาได้
ไม่เข้าหน้าร้อน
ร้อนมากร้อนสุด
หนาวไม่ร้อน ทำไมฮะขอเล่นเรือพรุ่งนี้
เนี่ยรถวิ่ง
ๆเล่นได้เลยวันนี้เนี่ยพี่เสร็จปุ๊บพี่ลองถามเขาเลย
วันนี้ไม่ทันแล้ว
เพราะว่ากลางคืนเราปิดเรือหมายถึงว่ามืดมืดช้า
ใช่มันเป็น4 โมงแล้ว
ไป survey ดูแบบว่า
ไม่แต่ว่า
น้ำไหลแบบ เดี๋ยวเราเที่ยวเล่นในเมือง
เรามาหน้า
ไอหมู่บ้าน
ไม่
ร้อนนะครับ
เนี่ยน่ารักไอตรงสายเนียนนะข้ามไป
รวยไม่
ขนาดหน้าร้อนภูเขาข้างบนยังมีหิมะปกคลุมเต็มเลย
นั่งรถอีกทางนึงอะ เป็นหมู่บ้านแบบสไตล์นี้เลยหมู่บ้านสไตล์สวิสเลย
อ้าวนี่ถึงแล้วเหรอ ถึงโรงแรมแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
นี่เหรอ
นี่โรงแรมถึงแล้วครับ
โทษครับโทษครับหลบ
เข้าไปก่อนเลย
อันนี้เราถึงแล้วนะครับนี่
มาค่อยๆนี่มีชายหนุ่มรับด้วยโอ้โห
โอ้ โหมีชายหนุ่มรับด้วยโอ้โหสัมผัสมือต่างหาก
ยอด
ชายหนุ่มรูปหล่อด้วยนะ นี่ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เราพักโรงแรมนี้เหรอครับ
So we now you can
ไหน
Yeah.
ตอนนี้ก็เอากระเป๋าเราลง กำลังลำเลียงกระเป๋าเราลงนะฮะ โรงแรมที่เราพักก็คือ โรงแรมแบบนี้นะครับ นี่ฮะ
ขอพาสปอร์ตทุกคนนะคะ
เอาวิ
ขอพาสปอร์ต
กระเป๋า
ฮัลโหล ขอพาสปอร์ตนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
โรงแรมประมาณนี้ที่เป็นห้องอาหาร ห้องอาหารนะครับ สวัสดี
ห้องเราห้องใหญ่นะ
นะครับ ที่เราพักในคืนนี้นะครับ มีห้องอาหาร ห้องอาหารประมาณนี้นะครับ